เอาปีนขึ้นไปเอาไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หมอไอ้หมอใจเย็น
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. สองพี่น้องเรามันเป็นน้ำขึ้นน้ำลง นะน้ำมันก็อยู่แบบในอ่างคงที่ นะ Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all
คุณรู้สึกอย่างไรครับ
แย่มากเลยครับ
กลัวความสูงครับ
<laughs> เราขึ้นมาซะสุดเลยนะครับ
เขาบังคับให้ขึ้น จริงๆเป็นการลงที่ผิดนะเนี่ยอย่างเงี้ย
มันไม่น่าทิ่มเหรอวะเฮีย
จริงมันต้องเอานั้น
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย เนี่ยเหรอ
นี่เขาวนไปนี่แล้วก็วนออกนี่แล้วก็ถึงเลยนี่
เหมือนลอยอังคารน่ะเหรอ
เออเหมือนลอยอังคารอ่ะ
ไม่ดีมั้ง
ฮะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน เป็นไงอะ
เยี่ยมมากครับ สนุกสนานเด็กๆชอบ เด็กๆเฮ้ดิเฮ้ ไม่ลากไข่ขึ้นมาเออมันหนักไข่
เดินดีๆเด้อ เป็นไงคะ เป็นไงคะ สนุกค่ะอีหยังวะ อีหยังวะ เป็นไงคะ เฮ้ย เล่นน้ำแป๊บเดียวทำไมผมหายไปเยอะเลย
น้ำมันเป็นกรด
อ๋อ
กัด
กัดผม
ผม
โอเค
ผ้าอ้อมเหมือนผ้าอ้อมกัดกัดหัวนะครับ นะ
เป็นไงคะ
เหนื่อย
แล้วเราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์
เฮียอย่าเดินเฮียอย่าเดินไปกับหนูเฮียไปก่อนเลยได้มันได้มันได้มันต้องค่อยๆไปทีละคนไปเลยวิ่งเลย เอาไปพร้อมนักกีฬาอ้ำไป ไปเว้ยไปเว้ยไปไป เฮ้ยสนุกว่ะเนี้ยทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเราไปเล่นอะไรดีไปสไลเดอร์ไปอันนู้นมันเดินไปทางไหนวะ ไปแล้ว
Rizky Ayuba Remix.
<laughs> ตอนนี้สมัยไหนครับพี่ภูมิ
ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นน้ำครับ
เฮ้ย กลางคืนขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วไม่หนาวเหรอ
แล้วเราก็จะโดนเขาจับครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้เรามาเร็วเราก็เลยได้นั่งตรงที่นั่งที่เป็นดูปลาได้ข้างล่าง
โดนเลยนะ
เฮ้ยโดดเลยโดดเลย
หนาวเปล่า
อันนี้เขาเรียกหย่อนตัวเขาไม่ได้เรียกโดด
เรือมารับเราแล้วจ้า เราฝากความหวัง ไอโฟน สิบสอง ไว้กับเธอนะ
เอายัง
เราเอาแล้วรอเราคนเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อไปไหนเนี่ย ไปไหน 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 โอ๊ย ปะโถ